ปากไม่เท่ากันทำยังไงดี วิธีแก้ปากเอียง ปากเบี้ยว มุมปากไม่เท่ากัน ยิ้มแล้วไม่เท่ากัน พูดแล้วปากไม่เท่ากัน เพียง สี่ ขั้นตอนที่ทันตแพทย์แนะนำให้ทำแบบนี้ เริ่มจากล้างมือและล้างหน้าให้สะอาด เตรียมกระจกให้พร้อมก่อน ทาครีมบำรุงผิวหน้าที่คุณมี มาเริ่มกันเลยค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่ง อ้าปาก เอาลิ้นแตะเพดาน ทำค้างไว้หนึ่งนาที ขั้นตอนที่สอง เม้มปากและยกมุมปากขึ้น ทำค้างไว้หนึ่งนาที ขั้นตอนที่สาม อมอากาศไว้ในปาก ทำสลับกันหนึ่งนาที ขั้นตอนที่สี่ เอียงมุมปากไปอีกด้าน มือจับที่หู และเอียงไปอีกด้าน ทำค้างไว้ สามสิบ วินาที ทำอีกข้างด้วย เสร็จแล้วค่ะ ทำวันละ หนึ่งถึงสอง ครั้งเป็นประจำ และเช็คผลใน สอง สัปดาห์นะคะ ฝากกดติดตามช่องสวยสุขภาพดีสำหรับเคล็ดลับดีๆจากธรรมชาติ